สวัสดีครับโตเกียวมาแล้วครับ
สวัสดีครับทักทาย เอฟ ซี โอ้โห ไม่ได้เห็นหน้ากันตั้งสองสามวันเนี้ยไม่ได้เห็นหน้ากันตั้งสองสามวันเนี้ยน้องโตเกียวสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องปองไปจุกูจุกุน บ่เห็นสองสามมือเขาเป็นหมาทำไมนี่ ฮะ บ่เห็นสองสามมือเขาเป็นหมาให้ลูก เป็นหมาน้อยแล้วไม่เห็นสองสามวันเป็นหมาน้อยแล้วป๊าด วันนี้มาเล่นคาเฟ่ มาเล่นคาเฟ่ครับวันนี้บ้างหนึ่งวันเมื่อวานนี้ไปที่ กรุงเทพระยองไปแสดงอยู่ต่างจังหวัดเพิ่งกลับมาโตเกียวก็มาถึงบ้านเมื่อวานนี้เอง หมักกล่องเลยพี่น้องลูกเคยเบิ่งที่ไหน ขันอยู่ไกลกล่องนี่เลี้ยวเบิ่งเจ้าของสอนของหลาย วันที่สิบเก้านี้ผมครบนะครับสามเดือนแล้วแน่นอนเอเมนติกสามเดือนนี่นี่ ผม ผมครบสามเดือนสิบเก้านี่ผมก็สามเดือนแล้วครับพี่น้องป้องปายแฟนคลับ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี มากินเด้อมากินเด้อใครสั่งเค้กมากินเด้อลูกเด้อ ขโมยกินเค้กก่อนนะขโมยกินเค้กก่อนนะ ขโมยกินเค้กก่อนนะ ขี้แตกหัวตะเลียวพี่น้อง ขี้แตกหัวตะเลวขี้แตกหัวตะเลวโอ้โห เฮ้ยเจ้า เจ้าอะ เจ้าทักทาย เอฟ ซี มืออื่นเนี่ยเราจะถ่าย เอ็ม วี คุณแม่แพรวมีถ่าย เอ็ม วี เพลงไงซิงเกิลใหม่นะครับฝนตกทั้งวันเลยวันนี้เราอยู่ที่คาเฟ่นาริตะนะครับอาหารและเครื่องดื่มที่นี่ของเรามีบริการทุกวันเลยนะฮะสั่งอะไรครับ
แบ็คเย็นไม่หวานครับ
แบล็กเย็นไม่หวาน เฮ้ยเป็นผู้ชายไม่หวานเนาะ หวานน้อยน้องเต้หวานน้อย ไม่ใช่น้องเต้หวานเจี๊ยบนะน้องเต้หวานน้อย มาไทย เอฟ ซีเนี่ย
ครับ
เห็นว่ากระไดเอาองค์ฟังยังไงแต่ไม่ข้อเต้ลังสีมัน
สวัสดีครับ
ซ้อมเพลงบอก
ใช่ครับสิบแปดนาฬิกา
อ๋อวันนี้มีซ้อมไหมหรือพรุ่งนี้
มีครับวันนี้ ซ้อมแข่งดนตรีใช่
ยังไม่แรงบอก ซ้อมอ๋อซ้อมดนตรีบอก
ใช่
ซ้อมเต้นบอก
เต้นซ้อมแล้วครับสิบโมงเช้า
เปี้ยหรอบอก เปี้ยหรอไปเปี้ยหรอไปลังสีมันเปี้ยหรอไป ลาเปี้ยหรอไป โอ้โห ตะตวงตวงหนีตาตวงตวงตาตวงตวงหนีตาตวงตวงเปิดได้เวลาประตูที่อะไรบ้าง เปิดง่ายก็ตะกี้ด้วย ผมมีประตูใหม่แล้ววันนี้ช่างมาติดระบบ smart home เสียพิมพ์บยูของน้ำหรือเปล่า ของน้ำหรือเปล่า อย่าลืมคิดถึงน้องโตเกียวด้วยนะเดือนนี้สามเดือนแล้วนะอย่าคิดถึงน้องโตเกียวด้วยนะ คิดถึงพี่ลิตาแล้วก็คิดถึงน้องเกียวด้วย น้องเกียวก็อยากให้คิดถึงเหมือนกันนะ เดี๋ยวพี่น้อง ยิ้มด้วยอันหนึ่งสองสามยิ้มเหรอจิ้ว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 
ตบมือตามลุงเลย
อืม จิ้ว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 
ใครเตรียมกล้อง
ของเราเหรอ
จังเหลียว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
กล้วยหอมป่ะ
กล้วยหอม
เขาเรียนบ่
กล้วยหอมจำชน
กล้วยหอมบักถั่วบอกข้างใน ได้ไหมดัมมี่จะไล่อีกเหรอเนี่ยทำไมไม่ตั้ง
ใช่ใช่อะไรอีก ได้เพลงในต่างประเทศ
หลายอย่างเลย
อ๋อ ก็จะไล่ต่ำข่อยได้ขอใช้ของดิ
จากเดี๋ยวบอกเมียตัวตัวเนาะ
เออ
บอกแฟนเดี๋ยว
ตวงตวงตีตะตวงตวงตะตวงตวงตีตาตวงตวงตะตวงตวงตีตะตวงตวง
แต่แค่ความ
อุ้ยเขาซื้อมาเต็มบ้านเลยเนี่ย แค่ผ้าออกแล้วสร้างโนสีมาหาสุดคุณนะ ยิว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  อะไรเดี๋ยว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  อะไรเดี๋ยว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  โอ้ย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 เปลี่ยนแขนก่อนเด้อ เปลี่ยนแขนก่อนเด้อ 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 ผมไม่ค่อยร้องไห้แล้วผมเก่งแล้วผมไม่ค่อยงอแงแล้วผมเป็นบ่าวแล้ว ผมเป็นบ่าวแล้วนะโอเคนะวันนี้พักไทย เอฟ ซี เบาๆนะครับสี่นาทีแล้วนะ ยิ้มหลอกกันยิ้มหลอกบ๊ายบายกุ๊กกู บันเจี๊ยบบันเจี๊ยบบันเจี๊ยบปิ๊ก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 โอ้นะตายสมัยใหญ่ เจ้า ตาสมัยเจ้าโอเค บ๊ายบาย
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ